สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ จี จี ที่ช่อง Gg พารวย Channel ครับผม คลิปนี้เป็นแนวทางหวยรัฐบาลไทย หวยรัฐบาลไทยหรือว่าหวยไทยนะครับผม วันที่ สิบหก เดือนห้าปีหกเจ็ดนะครับผม สำหรับหวยรัฐบาลไทยงวด งวดที่แล้วนะครับผม นะงวดที่แล้วก็เสียดายเนาะ ออกมาหนึ่งหนึ่งหก แล้วก็หนึ่งเจ็ดนะ ก็ให้เจ็ดอยู่นะ ให้เจ็ดฟันเจ็ดนะ แต่ว่าเจาะไม่เข้าเลยครับผม ไม่มีเลยหนึ่งเจ็ดนะ เจาะไม่เข้าเลยเสียดายจริงๆเสียดายจริงๆครับผม อ่ะแต่ก็ ไม่เป็นไรครับผมมาสู้กันใหม่ มาดูงวดของวันที่สิบ หกกันต่อนะครับผม แนวทางหวยรัฐบาลไทยครับผม วันที่สิบ หก เดือนห้า ปีหกเจ็ด เด่นนะครับผม เด่นนะครับก็นี่แหละเจ็ดกับแปด เจ็ดกับแปดนะครับก็จะมี เจ็ดนะครับผมเจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าแปดเนาะก็จะมีแปด สอง แปดสามแล้วก็แปดห้า กันไปด้วยนะครับก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดเก้า แปดศูนย์ เจ็ดสี่ ตัวเน้นนะครับก็จะมี เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้าแล้วก็แปดสอง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดห้า แปดสองนะครับผม หวยรัฐบาลนะครับผมเลขสองตัวนะครับนะก็จบลงไปแล้ว แปดหนึ่งจะมาไหมเนี่ย ถ้าทุนเยอะนะ ถ้าทุนเยอะจับอีกตัวหนึ่งนะแปดหนึ่ง ต่อไปนะครับก็จะเป็นสามตัว สามตัวนะครับก็จะมี เจ็ดสองสาม เจ็ดสองห้า เจ็ดสามห้า แปดสองสามแปดสองห้า แล้วก็แปดสามห้านะครับ เจ็ดสองสามเจ็ดสองห้าเจ็ดสามห้าครับผม ก็ มีเท่านี้นะครับผมสำหรับรัฐบาลไทย หวยรัฐบาลไทยนะครับนะของวันที่สิบหก ก็ขอให้มาทั้งตัวเด่นแล้วก็ตัวเจาะ นะงวดที่แล้วนี่เสียดายเจาะไม่เข้า สำหรับคลิปนี้ครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอให้พี่ๆทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ